อัปเดตหน่อยนะครับ วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ผมอัปเดตเรื่องถ่านจากไม้ยางพารานิดนึงนะครับ <coughs> อันนี้จากเตาดินนะครับ ที่ผมออกแบบนะครับ แล้วก็ใช้ การโฟของอากาศเนี่ยช่วยในการเผานะครับ ทำให้มันเกิด <coughs> เดี๋ยวผมมีอย่างหนึ่งที่จะ นำเสนอก็คือ นะครับ เห็น สีรุ้งๆไหมครับ มันเกิดจาก ในกรณี อุณหภูมิสูงนะครับ มันจะเกิดไม้ทุกชนิดจะเป็นสีรุ้งหมด แล้วก็ฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านอะไรทางนี้ผ่าน แต่ที่ผมนำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้เรื่องถ่านขาวถ่านอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ถ่านขาวนะครับ มันเป็นขี้เถ้าเกาะ ขี้เถ้าเล็กๆเกาะนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่สรุป ว่ามันได้มาตรฐานตามถ่านขาวไหม แต่ผมว่ายังนะครับ กรรมวิธีของถ่านขาวเนี่ยเขาจะต้องนำมา ร้อนๆเนี่ยแดงๆปุ๊บ <coughs> นำมาปิดออกซิเจนไม่ให้ มันสันดาป ก็คือสามเหลี่ยมแห่งไฟนะครับ เอาออกซิเจนออกปุ๊บมันก็จะดับนะครับ กระบวนการผลิตมีแค่นั้นนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนที่มันเป็นถ่านเนี่ย ที่มันคลุ ลุกแดงอยู่เนี่ย อุณหภูมิไงมันเกินพันองศาอยู่แล้วนะครับ ยกเว้น ในกรณีอย่างชาวบ้านที่เขา control เรื่องออกซิเจนเข้าน้อยเนี่ยให้มันเป็นถ่านมันก็จะเป็นถ่านดำๆไม่เฉย นะครับ แบบเนี้ย แต่ไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็คือดำๆอย่างเงี้ย ถ้าวัดตามมาตรฐานของประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยนะ เกิน1,000 โอห์มเนี่ยนะครับเกิน K โอห์มเนี่ยเขา ถือว่าเป็นถ่านที่ใช้ในการอุปโภคไม่ได้นะครับ ปิ้งย่างอะไรเนี่ยนะครับ แต่เรานี่มันไม่มีคนกำหนดมาตรฐานตรงนี้นะครับ บางทีมันอาจจะไม่นำไฟฟ้าเลยก็ได้นะครับ ปกติคาร์บอน pure เนี่ยนะครับ มันนำ 100% เนี่ยคาร์บอน 100% เนี่ยมันนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ่านเราเนี่ยมันไม่ 100% ไงมันมีสิ่งเจือปนอยู่ในนั้น องค์ประกอบเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับ อย่าง มีคนมาพูดเรื่องน้ำมันทาเอยอะไรเอยนะครับ นะครับ มันก็ทำให้ถ่านเราเจือปนว่างั้นเถอะมันก็เลยไม่นำไฟฟ้า แต่ที่ผมมาพูดเนี่ยคือเรื่องถ่านยางพาราเนี่ยผม <coughs> มีโปรเจกต์อยู่ก็คือว่าถ้าถ่านยางพาราเนี่ยแล้วถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย จริงๆถ่านยางพาราชาวบ้านเขาก็ใช้นะแต่มีคน complain เยอะนะครับ ว่าอย่างงู้นมั่งอย่างนี้มั่งอะไรเงี้ยนะครับ จนมันไม่เป็นถ่านที่คุณภาพว่างั้นเถอะก็จะชอบแต่ว่าต้องไม้นี้นะไม้นี้นะแต่ผมจะต้อง ปรุงเนี่ยไม้เนื้ออ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เป็นถ่านแกร่งให้ได้นะครับ <coughs> มาตรฐานของถ่านขาวเนี่ยมันสูงเกินนะครับมันเป็นพรีเมียมแล้วแต่ตัวนี้นะ เป็น ถ่าน ที่ดีกว่าถ่านขึ้นมาอุณหภูมิต่ำนะครับขึ้นมาหน่อยนึง นะครับ <coughs> แต่ผมจะพยายามปรุงให้มันเป็นถ่าน พรีเมียมให้ได้แล้วก็ขาย หลายเกรดเงี้ยนะครับ <coughs> เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวเรื่องการปลูกหญ้าการอะไรปุ๊บเนี่ยผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างปุ๊บเนี่ย ผมก็จะทำคลิป ดีๆนะฮะ คลิปดีๆมีเนื้อหาดีๆแล้วก็เผยแพร่นะครับ ให้กับคนที่สนใจเรื่อง Clean Energy หรือพลังงานสะอาดนี้นะครับ พลังงานเราทดแทนได้ป่าเราปลูกได้นะครับต้นไม้เราปลูกได้ แต่ทีนี้ผมจะจุดประสงค์ผมเนี่ยคือจะทำให้ไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเป็นถ่านที่ดีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาไม้เนื้อแข็งอะไร ตามป่าตามอะไรมาเผากันนะครับซึ่งมันก็ <coughs> ต้นไม้พวกนั้น มันเป็นร้อยปีเงี้ยนะครับอยู่ๆคุณมาเผาถ่านเนี่ยในเชิงอนุรักษ์นี่ผมว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นถ่านไม้กระถินเงี้ยไม้กระถินผมก็เคยเผานะครับ มันก็มีคุณภาพดีขึ้นกว่า ชาวบ้าน ผมที่พูดคำว่าชาวบ้านนี่คือแบบพื้นๆนะที่เผากันแบบพื้นๆมันก็จะมี มาตรฐานขึ้นมาก็คือขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ผมเห็นว่าถ้าเราทำไม้เนื้ออ่อนเนี่ยให้เป็นถ่านขาวได้นะครับ มันจะยิ่งเยี่ยมเลย แต่ในต่างประเทศเนี่ยมันราคามันแพงไงมันก็มีสิ่ง มาล่อตาล่อใจให้คนทำแต่บ้านเราเนี่ยคือส่วนใหญ่จะถ่านขาวเนี่ยก็คือส่งต่างประเทศอย่างเดียวนะครับ <coughs> จากราคาต้นทุนลงหน้าโรงงานเนี่ยเขาขายโลละเกือบ50 บาทแล้วนะครับไปถึงต่างประเทศนี่โล200-300เงี้ย มันก็ทำให้คนคิดทำแบบนั้นนะครับแต่ผมเนี่ยคือจะพัฒนาขึ้นคืออาจจะไม่ถึงระดับถ่านขาวนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะแต่ถ่านขาวเนี่ยมันต้องเอาออกมาปิดไง มัน ค่อนข้างจะกระบวนการมัน เยอะขึ้นเฉยๆนะครับเราก็ทำถ่านนี่แหละ <coughs> อย่างอันนี้ก็มาตรฐานเหมือนกันนะครับ ถ่านแกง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  พอไม้เนื้ออ่อนเนี่ยผมเทสมาหลายไม้แล้วนะแต่ไม้ยางพาราเนี่ยผมไม่เคยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นไม้ยางพาราเนี่ยเป็นไม้เกษตรเนี่ยเราก็จะเวลาเราซื้อเราขายเราอะไรเนี่ยมันไม่มีใครมาสนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการเกษตร เป็นธุรกิจที่เราทำได้นะครับอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วซึ่งเอาไม้ตรงเนี้ยมาแปรเป็นถ่านนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังออกแบบสถาปัตย์อยู่ว่าเตามันน่าจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนี่ก็6 นาทีกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวแชร์ก็คือว่าตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ คือเรื่องไม้เนื้ออ่อนผมจะผ่านแล้วนะแต่ผมจะดูว่าตันนึงเนี่ยมันได้กี่กระสอบนะครับ อันนี้คือเอาพื้นๆก่อนนะเราตลาดชาวบ้านก่อน ก็คือผมอยู่ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคนเผาอยู่ได้ไหมทำงานวันละเท่าไหร่อย่างเงี้ย นะครับ จ่ายค่าไม้ตันละ650แล้ว ค่าเผาด้วยอะไรด้วยแล้วเราอยู่ได้ไหมการตลาดที่ผมจะมาทำผ่านนั้นเป็น standard ขึ้นเป็นพรีเมียมขึ้นเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันของ ระดับ รากหญ้าก็มีนะครับ ก็ลดราคาแข่งกันมั่ง ไม้เบญจพรรณเอามาเผามั่ง แต่เกรดไม้เราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไม้เบญจพรรณเอาไม้เนื้ออ่อนไม้อะไรก็ได้นะครับที่หาง่ายแล้วเราเอามาทำถ่าน เพื่อไปอยู่ในตลาดตรงนั้นให้ได้นะครับ <coughs> ผมต้องการตรงนั้นครับแล้วก็เผยแพร่ ให้ชุมชนทำร่วมกันแล้วก็ มีการจัดการโดยวิสาหกิจชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวอันนั้นว่าอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ยผมก็จะทำดีขึ้นนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ